บอส นครินทร์คว้ารางวัลพันท้ายนรสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นอีกหนึ่งในศิลปินคนดังที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดี บอส นครินทร์แห่งค่าย บี เอ็ม เรคคอร์ด ที่คว้ารางวัลพันท้ายนรสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ตระหนักถึงคุณค่าแห่งการทำความดี และเป็นต้นแบบตัวอย่างในสังคมไทย ความรู้สึกของเขาจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลย
สวัสดีครับผมบอสนครินทร์นะฮะสังกัด
เดอะทูแบงคอกคลินิกครับ
บี เอ็ม Record นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้รับรางวัลสูงสุดนะฮะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างสูงจริงๆรางวัลพันท้ายนรสิงห์นะครับ ได้มีโอกาสถ่ายทอดบทเพลงพันท้ายนรสิงห์ก็ภาคภูมิใจที่สุดมากๆเลยครับ ถามว่า ภาคภูมิใจที่สุดนะครับเพราะว่าบอสได้ทุ่มเททำผลงานเพลงนี้ออกมานะฮะเป็น
ถัดไปนะครับเป็น แบรนด์มานี่มอ
เอ่อเปรียบเสมือน
มอ
ความดีของคุณพ่อ
มอนิต้านะครับมานี่มอนิต้านะครับคุณเข็ม
พ่อพันท้ายนรสิงห์เนี่ยเราอยากจะสืบทอดนะครับ เจตนารมณ์ของทุกๆคน เพราะทุกวันนี้ในสังคมเรานะฮะ
นะครับ
ก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับ อยากจะให้สังคมนั้น
ถัดไปนะครับคุณ
ได้เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนพ่อพ่อพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ
บูโซกัน
ที่ท่านทำคุณประโยชน์นะครับ แล้วก็
โป๊แชร์นะครับ
จารึกไว้ในแผ่นดินนะครับ เป็นแนวแหล่นะครับแล้วก็ต้องพูดถึงนะฮะ
แบรนด์มาดามมาดามแดด นะครับ
เพลงนี้ที่ออกมาได้นะครับ
คุณ
ต้องขอบคุณท่านสุคนสาครและคุณพ่อเดือนแก้วจินดานะฮะ
พีโอนะครับพีโอ ต่างชาตินะครับ
ที่เรียบเรียงนะฮะ แล้วก็บทเพลงนี้ทรงคุณค่าของแผ่นดินนะครับ ของบอสนั้นมีทุกแนวนะครับ เพลงนี้ถือว่าเป็นธรรมให้จังหวัดสมุทรสาคร
ถัดไปให้คุณ
นะครับให้แผ่นดินได้ทราบนะฮะ
ฉัตร
คุณงามความดีของพ่อพ่อพันท้ายนรสิงห์นั้นประวัตินั้นมาเป็นอย่างไรนะครับ
ชดาภารักดีนะครับ คุณฉัตรชดาภารักดีและลำดับถัดไป
แล้วเพลงของบอสนั้นก็มีหลากหลายนะครับ นอกจากเป็นเพลงแนวลูกทุ่งนะครับโจ๊ะโจ๊ะลูกทุ่งซึ้งๆนะครับ
คลินิกยอดเยี่ยมนะครับชดารักคลินิกครับ
ก็มีหลายผลงานเพลงนะฮะ ทางอีสานก็มีนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่นะครับ เป็นเพลงที่ปล่อยใน YouTube ประมาณได้สามสัปดาห์นะครับ ก็เป็นเพลงคนสวยรวยใจนะครับ เป็นเพลงลูกทุ่งทันสมัยนะครับ ที่ถ่ายทอดออกมานะครับ
นะครับห้าเก้าหกหกนะครับทะเบียนรถห้าเก้าหกหกนะครับ
ติดตามได้นะครับ ก็คือทางช่อง YouTube นะครับบอส ทีวีนะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจ
เรียนเชิญที่รถของท่านด้วยนะครับด้วยรถของท่านด้วยนะครับทะเบียนรถห้าเก้าหกหกนะครับพอพาลอลิงห้าเก้าหกหกนะครับ
นักร้องน่ารักน่ากอดเสียงอ่อนๆบอสนครินทร์แล้วก็เอฟซีรวมพลคนรักบอสนะครับ รางวัลนี้ก็คือเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของบอสนะครับ เป็นรางวัลที่
เป็นแบรนด์นะครับ by วาย
รอคอยแล้วก็ทุ่มเทกับงานผลงานเพลงนี้อย่างหนักจริงๆนะครับเพราะจริงๆนะ
แอนด์ บี Lotion นะครับ Luxury Body Body Lotion นะครับแทนซี
บอสก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ได้ถ่ายทอดบทเพลงที่เรียกว่าแหล่นะฮะแนวลูกทุ่งนะครับ
อี โอมอร์นิ่งมาริยานะครับ เชิญครับ
ก็ถือว่าทำเต็มที่และได้รางวัลอันนี้มาถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติจริงๆ และต้องกราบขอบคุณท่านสุคนสาครและคุณพ่อเดือนแก้วจินดาและคณะผู้บริหาร บี เอ็ม Record ด้วย
ลำดับถัดไปคุณสุรชัยจรัสศรีพินโยนะครับนักธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี
ที่ให้โอกาสนะฮะน้องบอสนครินทร์ศิลปินตัวเล็กๆนะฮะได้ทำผลงานเพลงนี้ออกมานะครับ